แกเลยจากใต้ตัก
และจากสายตากู ถึงนี่แกงหลายๆลุ่มผุก
แต่ว่าไม่ได้
แล้วว่า ที่ไม่ติดข้อพ่อที่
อันนี้อ๋อนี่ตัวได้7 ขีด
<coughs> มักน้ำลายเอง กี่ขีด
เท่ากันเลยพวกขีดถึง6
ตัวกี่บาท
ขีดถึงต้องเลยสิ
ตัว 240
เวลาเอาได้เลยถ้าลาหน่อย อันนั้นโล 220ตัวไหนมั้งวะ
204 ตัวนี้ว่า
เออตัวเนี้ย
ตัวนี้ว่าเออ สวย
ล้มผูกแบบเหรอ
แสงไม่ทำแบบราวทองไปเลยวะ
ตัวหนึ่ง240 บาทเนี่ยน้องเจอยักษ์พี่ต้อมมาเกงมากัน
อาลิต
มาแต่ว่าถ้าพี่เอาก็ได้น้องแกงแค่ตัวเดียวจะเอามาใกล้ก็กัน แล้วว่าน้องแกงเลยถึงมันไม่ได้แรงออกที่
แล้วว่ามันบอกว่ามันกินคนเดียว
ไม่ว่าไม่ได้กินคนเดียวแล้วคนอื่นมาพ่อย มันร้อยนาน
พี่มันจังไอ้หลักว่ากินแล้ว
เอเนื้อมันอ้อมันพอว่าน้ำแกงผูกมันเนื้ออ้อมเลย
ไม่แรงมั่งว่ามึงกินบาใด กูนี่ เอ๊ะเรากินโย่เราชอบกันละ